อนูบิส คือเทพเจ้าผู้มีศีรษะเป็นสุนัขแจ็คเคิล หนึ่งในเทพเจ้าที่มีภาพลักษณ์โดดเด่นที่สุดแห่งอารยธรรมอียิปต์โบราณ เขาคือเทพแห่งการดองศพและชีวิตหลังความตาย ผู้ควบคุมเส้นทางของวิญญาณในโลกหน้า หน้าที่หลักของอนูบิสคือการทำมัมมี่ เขาเป็นผู้ชโลมร่างผู้วายชนให้พร้อมต่อการเดินทางไกลสู่ปรภพ ทุกขั้นตอนของพิธีกรรมล้วนอยู่ภายใต้การดูแลของเขาอย่างเคร่งครัด ร่างกายต้องไร้ที่ติเพื่อให้วิญญาณได้รับความเคารพสูงสุด เมื่อพิธีเสร็จสิ้น วิญญาณจะต้องเดินทางไปยังดินแดนแห่งความตาย และอนูบิสก็คือผู้นำทาง เขาพาวิญญาณผ่านความมืดมิด มุ่งหน้าสู่ห้องแห่งการพิพากษา ที่ซึ่งโชคชะตาจะถูกตัดสินอย่างยุติธรรม พิธีชั่งน้ำหนักหัวใจคือบททดสอบสุดท้าย อนูบิสทำหน้าที่ควบคุมตาชั่ง หากหัวใจเบากว่าขนกแห่งมารัต วิญญาณจะเข้าสู่สวรรค์ หากหนักเกินไปจะถูกกลืนกินโดยอสูรกาย บทบาทของอนูบิสสะท้อนถึงความศรัทธาในโลกหลังความตายของชาวอียิปต์ การเตรียมร่างและจิตใจเพื่อพบเจอสิ่งที่อยู่เหนือชีวิต คือสิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญอย่างลึกซึ้ง เขาคือผู้พิทักษ์แห่งความตาย แต่ก็เป็นผู้มอบโอกาสสุดท้ายแก่ดวงวิญญาณ บ่งบอกถึงความยุติธรรมที่ไม่มีใครหลบหนีได้ อนูบิสจึงไม่ใช่เพียงเทพผู้เงียบงันในเงามืด แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความกลัว และการไถ่บาปที่ซ่อนอยู่ในทุกเส้นทางหลังความตาย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ